ขอเจริญพรญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มีการทอดผ้าป่าขึ้นอยู่วัดป่าวังน้ำเย็นเพื่อ สมทบทุน ผ้าป่าการแพทย์ของจังหวัดมหาสารคาม ของโรงพยาบาลจุฑาเวชและของโรงพยาบาลมหาสารคามโดยประธานโดยพระเดชพระคุณพระราชวชิระโสพลหลวงปู่หลอ นาทกโลวัดถ้ำพวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์หลวงพ่อเลยอยากให้เชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันสร้าง ทานบารมี แก่โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามทั้งโรงพยาบาลจุฑาเวชและโรงพยาบาลเมืองมหาสารคาม ในวันที่ สี่ สิงหาคม เวลา สามโมงเช้าเป็นต้นไปวันที่ สาม สิงหา ตั้งกองผ้าป่าฟังเทศจากหลวงปู่หลอ วันที่ สี่ สิงหาก็เป็นวันทอดถวายเงินส่วนนี้ทั้งหมด ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นมอบให้โรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลจุฑาเวชและโรงพยาบาลเมืองมหาสารคามเด้อยังไงขอเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันสร้างบารมีด้วยกันทุกๆคนเด้อขอเจริญพร